จะขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยค่ะก็อายคนรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำอะไรได้ถ้าวันหนึ่งเราแม้กระทั่งไม่กล้าที่จะสบตาคนแบบนี้ค่ะเราอยากสูงกว่าค่าเฉลี่ย
ค่ะ
เราต้องอย่าทำตัวเป็นแค่ค่าเฉลี่ย
คุณเคยมี ประสบการณ์ในเรื่องของติดอยู่ใน Comfort zone บ้างไหมคะ วันนี้ค่ะดิฉันอยู่กับคุณมณีนุชนะคะซึ่งคุณมณีนุชโสพลสกุลศักดิ์นั้นหรือว่าคุณนุกค่ะท่านเป็น ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัท Babyhills จำกัดนะคะ ก็เคยมีประสบการณ์ในการติดอยู่ใน Comfort zone เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่ในวันนี้ค่ะจะมาเล่าถึงเคล็ดลับที่สามารถออกจาก Comfort zone นั้นได้จะเป็นอย่างไรเชิญคุณนุกเลยค่ะ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี้ยนุกต้องเล่าให้ฟังก่อนว่านุกเป็นเด็กขี้อายมากค่ะ ขี้อาย
เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย
ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะเวลาแบบจะขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยค่ะก็อายคนที่รออยู่บนรถเมล์อยู่ป้ายรถเมล์มองเราขึ้นไป
ค่ะ
พอวันหนึ่งเราเป็นคนที่รอรถเมล์มั่งเราก็อายคนข้างบนอ่ะมองลงมาหาเรา กว่าที่จะไปถึงป้ายรถเมล์เนี่ยต้องให้พ่อจอดถึงก่อนที่จะไปถึงป้ายเพราะเรากลัวคนที่อยู่ป้าย
เป็นคนที่แบบไม่มีความมั่นใจเลยตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
มองเรา ไม่มีเลยค่ะ ใช่ค่ะรวมถึงเวลาเอาเงินไปฝากธนาคารก็อายพนักงานแบงก์ค่ะเขามองเราดังนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าเราอายจนเราไม่เป็นตัวของตัวเองเลยรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำอะไรได้ถ้าวันหนึ่งเราแม้กระทั่งไม่กล้าที่จะสบตาคนแบบนี้ค่ะวันหนึ่งก็เลยรู้สึกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
กลับขึ้นมานั่งคิดกับตัวเองว่าจริงๆแล้วคนเราอ่ะมี comfort zone อยู่ในตัวเองนะตีซะว่ามันคือ bubble มันคืออะไรที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา
อยู่ในล้อมรอบวงกลม
ใช่ค่ะอันนี้คือ comfort zone ของเราแต่คุณรู้ไหมคะ
ค่ะ
comfort zone เนี้ยสบายมาก
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราสบายจังเลยวันนี้เราตื่นขึ้นมาแล้วเราสบายจังเลยนั่นแหละค่ะคือ comfort zone ของคุณคุณไม่อยากที่จะออกไปจากตรงนี้แต่รู้ไหมคะว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ในวงนี้ค่ะความสำเร็จมันอยู่ในวงข้างหน้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันเป็นคนละวงกับที่เราเป็นอยู่ค่ะ
แล้วอะไรคะที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราออกจาก Comfort zone ที่อยู่ในวงกลมตรงนี้ได้
จริงๆแล้วนุกต้องบอกว่าแต่ละคนมีวิธีในการออกจาก comfort zone ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นุกจะไม่ใช้วิธีในการกระโดดออกไปจาก comfort zone
ค่ะ
นุกใช้การค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วแผ่ comfort zone ของตัวเองจนกระทั่งวงนั้นนะคะขยายวงใหญ่เรื่อยๆจนไปครอบคลุมจุดที่เรียกว่าจุดประสบความสำเร็จและจุดที่เราไม่กลัวอย่างอื่นแล้วอะค่ะดังนั้นนั่นหมายความถึงว่าสมมติวันหนึ่งนุกรู้สึกว่านุกเป็นคนที่แบบไม่กล้าที่จะสบตาคนไม่กล้าที่จะคุยกับคนเลย
อืม ค่ะ
นะคะวันหนึ่งนุกเริ่มที่จะมองด้วยสายตาจ้องเข้าไปเลยในตาเพราะเรามีความจริงใจให้เขาเสมือนเราคุยกับเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะ
เหมือนแบบเรามี eye contact
ใช่ค่ะเรามองไปเลยค่ะพอเรามองวัน
อ่ะ สร้างความจริงใจให้กับเขา
ให้กับเขาถูกต้องค่ะเหมือนเราคุยกับเพื่อน
ค่ะ อืม
คุยกับเพื่อนเราจริงใจยังไงเราคุยกับลูกค้ายังไงเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราให้ความจริงใจกับเขาเรามองไปถึงการคุยเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเคยชินกับคนใหม่ๆที่เราจะต้องรู้จัก
ค่ะ
วันนั้นนะคะ comfort zone ของเราได้กระจายแล้วได้ขยายไปอยู่แบบ จุดที่มันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จุดที่มันใหญ่ขึ้นเมื่อไหร่ นั่นหมายความถึงว่าโอกาสในการทำธุรกิจหรือโอกาสต่างๆ ที่เราจะได้รับมันย่อมมีมากขึ้นค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ
อย่าไปกลัวค่ะ ที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยทำอย่าให้ความกลัวนั้นอะทำให้เราหยุดอยู่ในกลุ่มของ safe zone ของเราจำไว้เสมอค่ะ10,000แรกยากเสมอ100,000แรกยากเสมอ1 ล้านแรกก็ยากเช่นกัน หลังจากนั้นแล้ว
ทุกอย่างยากไปหมด
หลังจากนั้นที่เราทำได้แค่ครั้งแรก หลังจากนั้นมันจะมาโดยแบบเป็น automatic เองนะคะซึ่งที่สำคัญสำหรับตัวนุกเองนะคะ
อืม
นุกมองไปในส่วนของที่ว่าถ้าวันหนึ่งเราอยาก สูงกว่าค่าเฉลี่ย
ค่ะ
เราต้องอย่าทำตัวเป็นแค่ค่าเฉลี่ย
อืม
ถ้าวันหนึ่งเราเลือกที่จะนอนวันละ8 ชั่วโมง
ค่ะ
นั่นคือเราอยู่ใน comfort zone เราอยู่ในค่าเฉลี่ยนั้นๆ เราจะไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือออกนอกจาก safe zone หรือ comfort zone ของเราได้เลยนะคะ ดังนั้นถ้าวันหนึ่งคนนอนเราลุกขึ้นมาทำงาน
อืม
วันหนึ่งคนเดินเราวิ่งนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายความถึงว่าเราจะทำตัวแตกต่างกับคนอื่นเขาเสมอไปหนึ่งขั้น นั่นแหละค่ะคือ
ค่ะ
step ที่แตกต่าง ถามว่าภูมิใจไหม เรียกว่าขอบคุณกับทุกโอกาสที่เข้ามาหาตัวเองมากกว่า สมัยก่อนที่นุกทำงานประจำนะคะ นุกได้รับโอกาสที่ดี นุกจะบอกว่า ใครก็ตามอ่ะจะมีความสามารถแค่ไหน ถ้าไม่มีโอกาสที่ดี นุกมั่นใจว่าไม่มีทางจะพัฒนาตัวเองได้ นุกได้รับโอกาสที่ดีจากเจ้านายหลาย ๆ คนนะคะ นุกต้องขอบคุณมาก ๆ เจ้านายหลาย ๆ คนเนี่ยให้โอกาสนุกในการที่จะทดลองทำอะไรใหม่ ๆ เจ้านายยื่นข้อเสนอทำตำแหน่งงานที่นุกไม่เคยทำแต่คุณเฟิร์นรู้ไหมคะ นุกไม่เคยปฏิเสธเลย
ค่ะ โอ้
ยากแค่ไหน เหนื่อยแค่ไหน นุกทำตลอดค่ะ
คือถ้าเขาเรียก
นุกทำค่ะ
คุณนุกเมื่อไหร่คุณนุกคือทันที
นุกทำนุกทำค่ะ ในสมัยที่นุกเป็นพนักงานนะคะ
ค่ะ
นุกทำเต็มที่แล้วก็ไม่ได้โอทีนุกก็ทำค่ะ เพราะนุกมองว่าโอกาสในการที่เราจะเรียนรู้โดยที่เราไม่ต้องควักเงินสักบาทในการลงทุนอ่ะมันมีค่ามากๆนะ
ค่ะ
มันคือประสบการณ์ชีวิต ซึ่งถ้าวันหนึ่งคุณย้อนกลับมา จะบอกไว้เลยว่าคุณไม่มีทางหาโอกาสแบบนั้นได้อีกแล้วอะ
ก็เท่ากับว่าทุกครั้งที่เราได้รับโอกาสมาอย่าทิ้งโอกาสนั้นไป
ถูกต้องค่ะ
เพราะถ้าคุณคว้าโอกาสนั้นไว้แล้วคุณจะกลายเป็นความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
ใช่ค่ะ
และนี่ก็คือสุดยอดหัวใจของผู้บริหารนะคะจาก Babyhills นะคะที่ได้กลายมาเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งและประสบผลสำเร็จได้จนถึงวันนี้ค่ะ